โอเคค่ะทีเล็ก
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับ vivo
vivo V สิบห้าครับ
โหตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่างานเขาแบบยิ่งใหญ่มากๆครับแล้วก็รู้สึกเอ่อดีใจกับเทคโนโลยีของของประเทศไทยที่แบบมันสมัยใหม่ได้ขนาดนี้ครับ
อ่าทีเล็กค่ะ
รู้สึกสนุกมากครับเพราะว่าพี่คัตโตะกับพี่วินร้องเพลงเพราะมาก
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมงานกับ vivo ใช่ไหมคะ
อันจริงๆถ้าส่วนตัวผมเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
อ่า ผมเป็นครั้งแรกเลยครับ
สำหรับเทคโนโลยี vivo V สิบห้า Series มันตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ของเราอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้โหคือแบบเรียกได้ว่าสมมติว่าถ้าถ้าเราเป็นแบบเราเราเป็นศิลปินอยู่แล้วที่แบบว่าจะทำคลิปทำอะไรต่างๆครับคือถ้าคุณพกโทรพกโทรศัพท์ vivo V V ยี่สิบห้าเป็นเครื่องเดียวคือแบบสามารถจบได้ที่เครื่องเดียวเลยครับผมใช่ครับ
ทีเล็กนะครับ
ความพิเศษคือยังไงบ้างคะอาทีเล็ก
ความพิเศษยังไงบ้างเอ่ย
ก็ความพิเศษของ vivo นะครับคือเหมือนเราได้พกกล้องตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอะครับคือสามารถถ่ายได้หมดทุกมุมทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะแสงน้อยไม่ว่าจะมืดแค่ไหนก็สามารถถ่ายได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่ ด้วยกล้องหลังที่แบบ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับแล้วก็กล้องหน้าถึง
ใช่
ห้าสิบ ล้านพิกเซล
ใช่
เราด้วยราคาต่างๆรู้สึกว่ามันคุณภาพเนี่ยมันสวนทางกับราคามากๆครับผม
ใช่ครับ
เราได้ลองกันแล้วใช่ไหมคะ
เออส่วนตัวยังยังไม่ได้ลองนะครับใช่
อ่าแสดงว่าเดี๋ยวได้มาต้องมีถ่าย
เดี๋ยวนะ
ใช่แน่แน่นอนครับผม
กันแล้ว
อยากได้มากเลยนะตอนนี้
ฝาก vivo ให้แฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะพรุ่งนี้
เอาความ vivo
ก็ฝากด้วยนะครับ vivo นะครับ วี ยี่สิบห้า Series นะครับก็รับรองว่าถูกใจสำหรับคนรุ่นใหม่แน่นอนนะครับผม
โอเคครับอ่ะซีรีส์ของเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดินทางแบบ
อี พีสุดท้ายแล้วครับผม
จะอี พีสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างครับยี่สิบเอ็ดวัน
โอ้รู้สึกประทับใจกับผลตอบรับที่ได้มาคือแบบด้วยความที่เราตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆพอพอพอตอบรับออกมาแบบทุกคนแบบชื่นชมทั้งเรื่องของการแสดงแสงสีอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าแบบหายเหนื่อยกับการทำงานของเราครับผม
ใช่ครับ
ทีเล็กนะครับ
ก็รู้สึกรู้สึกดีมากครับในการแบบคือกระแสตอบรับคือก็สำหรับผมก็รู้สึกว่าดีนะเกินคาดเพราะว่า
ใช่ใช่นี่ว่าเป็นเรื่องแรกของน้องด้วย
ก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ทำได้ขนาดนี้เหมือนกันนะ
ใช่ถือว่าแบบเออเราเรา success กับ
<laughs> ใช่
ผลงานแสดงของเราแล้ว
ใช่ครับ
เวลาอ่าน feedback แล้วเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆแบบว่าโอ้สนับสนุนกัน
ผมผมยิ้มตามเลย
อิ่มอกอิ่มใจเลยครับ
ใช่คือแบบเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยด้วยด้วยความเป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องแรกที่ผมเป็นรับบทเป็นตัวหลักเนาะแล้วก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยเราเราเราทำให้เขาเข้าถึงแบบสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไปเราก็รู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยดีใจมากๆแล้วก็อยากจะทำผลงานต่อๆไปอีกครับผม
แล้วอย่างทีเล็กนี่คือแบบว่าพอเรื่องแรกปุ๊บคือโอ้โหแฟนๆพูดถึงเยอะมาก
ทีเล็ก
โอ้ก็รู้สึกว่า <laughs> เขินนะจริงๆเขินใช่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบเรามากขนาดนี้เหมือนกันนะครับ
นะแซวน้องเขินมาก ครับ
เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่แบบเคมีแบบดีเลยแบบเคมีจึ้งหลายคนบอกอย่างนี้เลยอ่ะเรารู้สึกไงบ้างครับ
โห เรียกว่าเราเราเรารู้สึก
ได้ไงนะเกี่ยว
อืมแต่ส่วนส่วนตัวรู้สึกโชคดีมากกว่าที่แบบได้น้องมาเล่นคู่กันเนี้ยเพราะว่าอย่างเรื่องเรื่องเคมีอะไรคือคือเราสองคนก็ไม่รู้หรอกว่าออกไปมันจะดีขนาดไหนแต่ว่าเราแค่ตั้งใจทำผลงานแล้วก็แบบความรู้สึกส่วนตัวก็แบบว่าเราเราสนิทกันจริงๆนะแล้วก็แบบว่าผมว่าสิ่งนี้น่าเป็นสิ่งที่แบบเราอยากจะถ่ายทอดออกไปให้ทุกคนได้เห็นมากกว่า
ใช่
อืม
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว อี พี สุดท้ายได้มาดูกับแฟนๆด้วย
ครับ
อืม
เตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็นะครับฝากทุกคนวันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับผมก็เราจะมีการดู
ครับ
Final อี พี ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีแสดงโชว์ของเราสองคนแล้วก็
ใช่ครับ
นักแสดงอีกสองคนที่เหลือนะครับก็ฝากมาดูด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ทีเล็กเตรียมอะไรยังไงบ้างคะ
ทีเล็กเตรียมอะไรพิเศษพิเศษ
ก็อันนี้ยังพูดไม่ได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าการแสดงก็คือเป็นการแสดงสุดพิเศษคือเรา
แล้วก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ครับ
ใช่ครับผม
อืม อี พีสี่
จะได้
อี พี สี่สุดท้ายลาจอไปแล้วเข้าถึงวันนั้นเราจะรู้สึกไงอีกสองสามวันละ
อ่ะ โอ้ใจหายครับเพราะว่าเราเราอยู่กับเรื่องนี้มานานตั้งแต่ช่วงไรทำก็น่าจะได้แบบน่าจะ
เออ
คิดถึงแหละคิดถึงใช่
เกือบเกือบเกือบปีแล้วครับแล้วพอมันจบลงแล้วก็ใจหายเหมือนกันแล้วก็แบบรู้สึกว่า
รู้สึกมันน้อยไปไหม
เออแค่สี่ปี
อ่ะ
หลายคนบอกน้อยอ่ะลูก
<laughs> ก็ก็ก็ได้ฟังได้ฟัง feedback เหมือนกันครับก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีนิยายอยู่นะฮะคือเรายัง
น้อยไปไหม
อ๋อ
มีนิยายอยู่ถ้าใครอยากรู้สึกว่ายังยังไม่จุใจก็ไปซื้อนิยายมารับชมมามาอ่านได้
แล้วเราถ้ายังไม่จุใจอ่ะก็ทำเพิ่ม
ก็ทำเพิ่มอีก
ทำเพิ่มไปเลย
มันก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีเพิ่มก็ได้นะฮะถ้าแบบ feedback ดีขนาดนี้
อ่ะให้ความหวังแล้วนะให้ความหวังแล้วหนึ่ง
ต้องรอดูครับ
เอาเพลงถามถึงเพลงหน่อยดีกว่า
เพลงหน่อยบังเอิญตั้งใจรักครับ
อ่าก็เพลงบังเอิญตั้งใจ
ปล่อยไปสองวัน
ใช่ครับตอนนี้ก็แสนกว่าวิวแล้วก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่า
เออ แต่กว่าวิวเออ
<laughs> ผมก็ด้วยความเป็นเป็น โอ เอส ที ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ก็แบบว่าตอนแรกก็กลัวว่าแบบเราจะสื่อให้แบบคนดูรู้สึกถึงยังไงแต่ว่าพอมันออกมาแล้วทุกคนแบบรู้สึกชื่นชอบนะครับก็ดีใจมากครับ
อืมหลายคนแบบชื่นชมสวยมีสวยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเรายังไงบ้างเอ่ย
ชื่นชม ขอบคุณนะครับครับ
แล้วนักนักแสดงในเรื่องหล่อ
อ่ารอครับดีงานดีเออ
ขอบคุณครับ
ยังไงบ้างได้รับการชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็ได้อืมเขาบอกว่ารู้สึกว่าเป็นมันเป็นเพลงที่ด้วยด้วยตัวเนื้อเพลงเดิมจะเป็นเพลงที่แบบว่ามีความแบบเป็น mood love มี mood in love อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าใช่
ด้วยเวอร์ชันของจะเป็นเวอร์ชันที่แบบจะจะมีความเศร้าอยู่อย่างเงี้ยก็ทุกคนชมว่าแบบว่าผมสื่อออกมาได้ดีซึ่งมันก็ตรงตามที่ผมต้องการ
อ่า
สิ่งที่ตั้งใจไว้ครับ
แสดงว่าต้องมีเพลงถัดไปแล้วล่ะ
อ่าน่าสนใจนะครับ
หรือว่าจะมาเป็นอะไรเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเอ่ย
รบกวนนะ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเอ้ยได้มา
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก็ต้องรอดูครับผม
เออวันนี้ไม่มีหลุด
อืม
spoil เลยเลยอะไม่สนุกเลยอะ
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่น่าไม่น่าหลุด
เออ
spoil ไม่
เออ ผลงานอื่นๆพิเศษพิเศษที่เราจะได้เห็นกันที่แบบเออพอ spoil ได้มีไหม
อ่า อ๋อมีครับผมก็จะเป็น
อ่า
Future นะครับซีรีส์อ่า Future ของหมอนาครับเป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ที่เอามาจากนินิยายในจักรวาล
ครับ
End of Love ครับผม
ว้าว
ผมก็รอติดตามชมได้เพราะว่าพวกเราก็กำลังจะเปิดกล้องกันแล้วเอ้ยเปิดกันแล้วนี่เปิดแล้ววันนี้เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดไปแล้ว
เออ
แล้ววันนี้
ครับเปิดไปแล้ว
มันดีเออ
ครับ
เป็นเราสองคนด้วยกันอีกด้วยหรือไงเออ
ก็
อ่า
ต้องไปรอดูเนาะ
ก็ต้องรอดูนะ
เออ
ครับผม
หรือว่าต้องหันไปขออนุญาตฝั่งนู้นก่อนว่าพูดได้ไหม
ใช่แต่ถ้าบอกมาทางนี้ก็ ก็เดี๋ยวจะมีพวกเราสองคนในเรื่องด้วยก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็น
ใช่ครับ
character หรือบทอะไรยังไง
อ่าเราจะมาในรูปแบบไหนเป็นคู่รักกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงต้องรอติดตามดูครับ
อ่าต้องรอดูครับผมรอดู
ขนาดนี้แล้วอ่ะอ่ะ
เอออันนี้เป็นผลงานที่แบบต่อเนื่องจาก ยี่สิบเอ็ดวันเลยไหมหรือว่าต้องรอถ่ายเสร็จแล้วต้องปีหน้าเลย
อ่า
อ่
หรือว่าประมาณ
หรือว่า
า
ไหนครับปีนี้อ๋อต่อต่อกันเลย
ต่อเนื่องไหมปีนี้ ครับ
แสดงว่าเราจะได้เห็นผลงานของทีเล็กกับบีเวอร์ต่อกันเลยอย่างนี้
แน่นอนครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าใครคิดถึงก็สามารถติดตามได้ต่อเลย
ครับผมอ่า
เนาะ
ไม่ต้องรอให้แฟนๆแบบคิดถึงกันนานเนาะ
ใช่ครับ
เอออ่ะฝากครับฝากหน่อยครับ
อ่ะฝากดีกว่าค่ะ ฝากคู่เรา
ครับผม
ฝากคู่เราคู่เราจะฝากยังไงครับ
ค่ะ
ยังไงดี <laughs> ก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับพวกเราก็เป็นอ่าเรียกนักแสดงที่แบบหน้าใหม่แล้วกันครับผมก็ฝาก
ครับ หน้าใหม่ละ ครับ
ฝากแบบติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณทีเล็กบีเวอร์ครับอ่ะถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
insert